กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว trading card game นะครับผมวันนี้มาแล้วนะฮะกับ starter ชุดใหม่นะครับของ Battle of talingchan นะครับผมกำเนิดจากน้ำนะครับผมโอ้โหชุดนี้หลายๆคนรอคอยนะเพราะว่าน่าจะใช้งานได้ดีกว่าชุดศูนย์สี่หรือเปล่า <laughs> SD05 นะครับผมคราวนี้นะครับมาพร้อมด้วยชายจากอนาคตด้วยนะครับตอนนี้ประมาทร่วมนะฮะโอ้โหมาพร้อมเลยนะฮะชุดนี้ก็จะประกอบด้วยนะการ์ด main deck ห้าสิบใบนะครับการ์ด life point นะครับห้านะครับแล้วก็มีแผ่นสอนนะฮะหรือแผ่นลองเล่นนะฮะแบบกระดาษนะครับอีกหนึ่งแผ่นด้วยนะฮะ ชุดนี้ไม่มีการแบ่ง First แบ่ง อะไรอีกแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วเนาะ มาแบบเต็มๆนะครับ Unlimited ก็คือชุดแบบไม่มีแล้วธรรมดาอย่างเดียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็น่าจะมีลุ้นเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวลองแกะกันดูดีกว่านะครับ ว่าการ์ดด้านใน มีอะไรบ้างนะแต่ชุดนี้น่าจะหานะฮะอันนี้มีคุณคงคุณเคนคุณฮาวี่อันนี้น่าจะ relate จากแบทแมนหรือเปล่าเนี่ย แบทแมนซูเปอร์แมนหรือเปล่า แบทแมนซูเปอร์แมนอะไรแบบนี้นะฮะลองเช็คกันดูดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับกับ กำเนิดจากน้ำนะครับผม นะฮะถ้าชอบใจให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เลยแม็กเกมเหมือน ที ซี จี นะฮะได้มาเปิดกล่องหรือมาเปิดเกลือได้มาเปิดอะไรแบบนี้นะฮะ มาเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่านะฮะวันนี้ชื่อ ไม่มีอะไรเลย <laughs> โบ โอเคเรียบร้อยเรามาโบไปแล้วนะฮะ นี่นะ starter ก็จะได้แผ่นรองแบบนี้นะครับผม เป็นแบบกระดาษนะครับแปะโต๊ะแล้วก็หาอะไรทับได้นะฮะนี่พร้อมเล่นเลยแต่วิธีการเล่นเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะลองซื้อแล้วก็ไป test นะฮะหาเพื่อนเล่นดูนะครับผม คนละกล่องแค่เท่าไหร่นะ สามร้อยห้าสิบบาทน่าจะประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ก็เอาไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันดีกว่า ฝั่ง common ไหมฝั่ง common ใช่ไหม ฝั่งได้ดูทีหลังก็ได้ฝั่งดูของ common กันชึบ แกะยากอะ <laughs> เมื่อไหร่จะเลิกซีแบบนี้ครับขอร้องแกะยากมาก แกะยากเกินไป ขอบอก common มีอะไรบ้างมีปลาแบงค์เราเรามาดู list เลยก็ได้นะเนี่ย list มันยังมีหลังกล่องนี้เลยนะครับผมทุกกล่องมันเหมือนกันหมด นะฮะนี่ปลาแบงค์สี่ใบ เหยื่อปลอม เหยื่อปลอมสี่ใบนี่กำเนิดจากน้ำนี่คือชื่อกล่องเลยนะกำเนิดจากน้ำนะเรียกอวตารปลาใช่ไหมก้างปลาคือปลานะในนรกหนึ่งใบอัญเชิญลงอวตารโซนฝ่ายเราในสภาพนอนอยู่นะครับผมแล้วก็คืออัญเชิญมาแล้วตีไม่ได้นั่นแหละโอเคถ้าบนสนามมีแรงเมจิกบึงทมินให้ตื่นเลยโอ้โหคือฟิตเลยพร้อมตีนะถ้ามีบึงอยู่นะ โอ้โหมาพร้อมบึง อ้าวเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยลงส้วมอะน้ำวนชักโครกเมื่ออวตารบึงทมิน people บึงทมิน people เป็นเป้าหมายในการโจมตียกเลิกการโจมตีนั้นและเปลี่ยน อวตารทุกใบเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสภาพอวตารทุกใบยังไงเปลี่ยนสภาพคือ คืออะไร อะไรเหรอ <laughs> โอเค เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูนะ โอเค บึงฉมวกนะฮะ ใส่ได้เฉพาะอวตารบึงทมิฬ people เหมือนเหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้เลย อวตารที่สวมการ์ดใบนี้ โจมตีใส่อวตารที่อยู่ในสภาพนอน เพิ่ม power ให้อวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้หนึ่งอ๋อ ถ้าตีใส่ตัวที่นอน ก็จะเพิ่ม power อ๋อ อืม แอบ แอบซุ่ม ซุ่มตีนี่เองนะฮะ ใครนอน ใครตีมากูตีตายหมดนะฮะอย่างนี้ สวมได้เฉพาะอวตารบึงทมิฬเหมือนกัน อืม ก็คือชุดนี้จะมีบึงทมิฬหมดเลยนะครับผม สามารถส่งการ์ดใบนี้ในสภาพสวมใส่ลงนรก เลือก Rare Magic บึงทมิฬจาก deck หนึ่งใบมาวางบน Rare Magic เลย อ๋อ แต่ละ turn นี้จะไม่ใช้ Rare Magic ไม่ได้แล้วนะฮะ ก็คือใบ search Rare Magic นั่นเองนะฮะ เอาไว้ค้น Rare Magic โอเค สามารถร่วมเหมือนเดิมธรณีสูบตกนรกสามใบฮะ นี่ก็จะมีนี่ครับผม ชายจากอนาคตแบบไม่แบบเรียกว่านะ ไม่ฟอยเลยนะ แบบขาวๆอย่างเงี้ยตูดขาวๆ ชัดเจนขนาดนี้นะฮะ หนึ่งใบนะ แล้วก็ไม่นะกัปตันไก่ ไม่นะวอเตอร์แมน ไม่นะคุณจิระ ไม่นะไททัน ไม่นะมาวิน มาวินอยู่นี่นะ ก็เหมือนเดิมครับอันนี้ ก็จะเป็น life point ห้าใบ คราวนี้มาแกะ rare ดูบ้าง ก็ยังแกะยากแล้วก็กลัวเป็นรอยเหมือนเดิม <laughs> ต้องแบบเงียบๆนะขอตัวช่วยครับ เอื้อ เรียบร้อย ต้องแซะขอบขอบนิดนึง จะได้รอดปลอดภัย คุณจีระเราจะได้รอดปลอดภัยนะครับ โอเค พี่วานนะครับ บึงทมิฬพีเพิล คราวนี้จะมีชื่อมาเลยนะ ชุดว่าเขาเป็นใครนะ ค่อยขีดนะ เดี๋ยวนี้นะ เมื่อใบนี้สั่งโจมตีหรือตกเป็นเป้าหมายการโจมตี power ของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น ตามตัวที่นอนอยู่ทั้งสองฝ่าย โอเค คอสี่ตีได้แบบว่าน่ากลัวมาก บังคับให้แบบว่า เขาต้องเล่นแบบแปลกๆอะไรอย่างนี้เนาะ บึงทมิฬนี่อะไร บึงทมิฬ แต่เธอละครั้งเลือกอวตารที่เราควบหนึ่งใบเปลี่ยนสภาพเป็นอวตารเป็นสภาพนอน อ๋อ เราเรานอนลงแล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับ โอ้โห การจั่วแบบนี้น่าใช้เหมือนกันนะเนี่ย ทำเล่นไปเวลาตีเขาไม่ได้เราก็นอนซะเลยนะฮะ พอนอนเสร็จปุ๊บ คุณจีระเราก็จะโหด น่า โหดมาก ซี อี โอ เรานะฮะ วอเตอร์แมน เป็นโอลิวันนะฮะ โอ้โห ภาพนี้ไม่ไหวว่ะ <laughs> ไม่โอเค รู้สึกไม่ดี <laughs> รู้สึกเกเร โอเค จุตินะฮะ อัญเชิญบึงทมิฬพีเพิลจาก deck สองใบลงในสภาพนอน แต่ถ้า Rare Magic มีบึงทมิฬให้เป็นสภาพเดิมก็คือ ก็คือความสามารถของบึงทมิฬ อืม เหมือนกับไอ้เมื่อกี้เลยอะไรนะ อันนี้ใช่ไหม เหมือนกับใบนี้เลย โอเค กำเนิดจากน้ำนี่คือคลอดน้ำมาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คลอดตัวน้ำมาอีกนะฮะอืม อ๋อก็จะมีบึงทมิฬพีเพิลติดมาด้วยนะฮะคือตัวนี้เป็นบึงทมิฬนั่นเอง อืมโอเค นี่คุณเคนนะคุณเคน คุณเคน เมื่อโจมตีจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้คือตีไปฟรีๆถ้าโดนมีอะไรก็คือไม่ตายนั่นเองนะฮะ เธอละครั้งถ้าอวตารฝั่งเรามีอวตารตัวอื่นที่ติดชื่อบึงทมิฬอยู่ให้ทอยลูกเต๋า ถ้าผมเป็นเลขคี่หลังจากจบการต่อสู้ใบนี้ ก็จะตื่นต่อมาตีใหม่นั่นเองนะฮะโอเคสองใบ ใช่ไหมสองใบเอ้าคุณฮาวี่ทูเฟสนี่หว่า ปลาทูสองปลาทูสองหน้าครับเป็นทูเฟสนะโอเค ใช่บอกว่าทูเฟสป่ะเนี่ย <laughs> แสดงจากการ์ดล่างสุด จำนวนอวตารที่อยู่สภาพนอนเรียกอวตารปลา เอาขึ้นมือสับเด็กไว้หาปลานะครับสุดยอด คุณทูเฟสคุณฮาวี่เราจะหาคุณจีราก็ได้ใช่ไหม จะหาคุณวอเตอร์แมนก็ได้นะครับ อะไรเนี่ยโล่มนุษย์ด้วยปลาที่เป็นโล่มนุษย์นะฮะ โอ้โห power บวกสองด้วยจบการต่อสู้โอ้ โหด อะไรเนี่ยน้องเงือกเหรอคุณพยาบาล เปลี่ยนการ์ดไปนี้จากสภาพตื่นเป็นสภาพนอนเรียกว่าใต้บึงทมิฬโอ้ ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายโอ้โหทำให้เป็นอมตะหนึ่ง turn นะฮะ สุดยอด โคตรเก่งโหโคตรบึกเลยครับ <laughs> คอร์สห้ามีเนี่ยมีคอร์สฟ้าด้วยเป็นน้ำนะ บึงทมิฬห้าคุณบึกบึนปลาบึกโคตรบึน ปลาชะโดกามกุดอืมกามไม่มี คางหายไปไหนลูก <laughs> คอร์สสี่ได้สี่สี่ได้ power สี่อืมสี่ตัวเลยปลาดาวกระจายโห <laughs> ปลาดาว ปลาดาวกระจายคือปลามันปลาดาวกระจายใช่ไหม ก็ช่างหารูป แหลมมากมึงหางแน่นะหางใช่ไหม หางแน่นะ แน่ใจใช่ไหม หางนะ ไม่หางนี่บินเลยนะคลิปอ่ะ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้โห โอเคพิธีกรสารคดีดวงโบมแตกแน่นอนฮะโดนฉลามแดกฮะไม่เหลือ confirm หมดแล้วนะครับโอเค ก็ตามนี้เลยนะฮะชุดนี้ก็จะมาทำลายราคาชายจากอนาคตนะฮะใครยังไม่มีชายจากอนาคตก็ กดซะนะฮะจะเอากี่กล่องกี่ใบก็กดซะเลยนะฮะจะได้เอาใบอื่นไปขายต่ออุ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่คุณจิระก็น่าสนใจนะครับ แบบ ยังไงดีอะ มันก็แอบน่าเล่นอะมันดูน่าเล่นกว่า กว่า ทหารแบกปืนในบุกตึกมากเลยครับ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคลิปหน้าครับวันนี้น่าจะแค่นี้แหละ เนาะโอเคครับผมสวัสดีครับผม โอ้โอ เกเร